ผมคิดว่ามันจะไม่ชนะไง อะไรน้องเรียบร้อย easy เรียบร้อยเรียบร้อย อะไรน้อง เรียบร้อย อะไรขนาดไหนอะไร เนี่ยเราก็เชื่อไปแล้วก็เนี่ยแค่เนี้ย แค่เนี้ย เรียบร้อย โอเคครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เกม อาร์ วี และวันนี้ผมมาเล่นเป็นมาจ้าครับดูแต่โลกก็รู้แล้วว่าผมเล่นเป็นไหม <laughs> แต่วันนี้เราส่วนเล่นกับปลาไหลครับผมนะซึ่งได้ buff buff มาใหม่เนี่ยคือแม่งแบบ แม่งเกลื่อน เกลื่อนซื้อทุกคนนะคือ หยิบตัวอะไรมาเจอแต่ปลาไหลฮะไม่รู้เป็นหาอะไร มาแต่อย่างน้อยวันนี้ไม่ใช่ดิเกมเนี้ยเราก็ไม่ได้เจอตัวตึงมากเท่าไหร่นะอย่างเช่นไฮโน่อะไรเงี้ย คือไฮโน่อะทีแรกกูโดนเก่งเว้ยแต่พอเล่นไปโอ้โห แทบกุมขมับเลยไฮโน่ตัวไม่ทำอะไรได้วะ จริงๆแล้วมันจะวิ่ง skill หนึ่ง skill หนึ่งแต่แม่ง skill หนึ่งมันไม่ล็อกเป้าให้ด้วยนะมันแค่เล็งให้เฉยๆพอผ่าน แต่เกมนี้เราเจอกับปลาไหลฮะ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่ามาจ้านะ เอาจริงมามาจ้าสู้ปลาไหลได้ด้วยซ้ำเอาจริงอืม สู้ได้แบบสบายเลยอะ มาจ้าจะไปเพื่อนเขาเมื่อทำงานรวมถึงป้องกันสถานะผิดปกติทั้งหมด ซึ่งเกมนี้เรากินขาดอยู่แล้วเว้ยตัวเราพยายามเก็บ stack ไว้ เดี๋ยวเก็บ stack ไว้ อืมเนี่ยตีไว้เนี่ย เนี่ยพยายามเก็บ stack ไว้เนี่ยเนี่ยตีไป เห็นไหมเราชนะปลาไหลได้ง่ายๆอยู่ระดับหนึ่งแล้ว เนี่ยมันมันต้องวิ่งหนีอ่ะ เอาจริงเราสามารถชนะปลาไหลได้นะเมื่อกี้ถ้าเราเปิด อะไรนะ กอลาอะไรเงี้ยจะไม่ได้ละเปิดโกนะง่ายๆแต่ทำไมผมไม่ทำ ผมคิดว่ามันจะไม่ชนะไง อะไรเนาะเรียบร้อย easy เป็นไง คือ มันโกงเงี้ยมาจ้าคือ damage ต้นเกมมันแรงอ่ะเออ แต่ถ้า late game เอ้แต่ถ้าต้นอ่ะมันก็ใช่แต่แม่ง late ด้วยนะประเด็นใช่ late game มันก็แรงอ่ะ ซึ่งไม่โคตรโกงอ่ะดูดิดู โอ้โหเนี่ยเลือดเต็มแหละไม่ต้องไปเติมเลือดหลังป้อมเลยนะ เนี่ยโกงเงี้ยแหละ เนี่ยเห็นไหมโกงเชี่ยๆตัวแม่ง อ่าปลาไหลไม่มาเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมแม่งกดปลาไหลได้เลยอ่ะประเด็น เนี่ยมันเพิ่งเวลสองเองอ่ะ อืม ไหนไหนมันกดปลาไหลได้เยอะเลยตัวแม่ง และแถมมึงตีดักเก่งด้วยตัวเฮียเนี่ย ซึ่งเราจำเป็นต้องสนใจปลาไหลไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะ คือตอนเนี้ยเราเก่งแล้วอะเก่งแบบเก่งเหี้ยๆเลยอะ อันนี้จริงๆอะ เนี่ยพยายามเก็บ stack ไว้ฮะ เข้าอะไรอะเก็บ stack ไว้ตลอด เชื่อผม คุณจะดีขึ้น เรียบร้อยเรียบร้อย อะไรน้อง เรียบร้อย อะไรอะไร น่ะคือแบบตัวนั้นเล่นง่ายตัวอย่างเนี้ย ไม่ถึงเล่นง่ายหรอกมันโหดเลยอ่ะ โหดค่อนข้างไปโกงเลยอะตัวแม่ง เห็นไหม คือผมยังไม่ได้เคยกลับบ้านกลับบ้านเลยนะ ตัวไม่ตึงจัดเอาจริง อันนี้ยอมรับเลย มันละลายแทงได้ไหมก็ละลายได้นะเอาจริง อืม เนี่ยมันละลายได้ อืม อย่าหยุด เนี่ยเนี่ย เนี่ยนะโคตรเก่งอะตัวแม่ง เนี่ยคิวก็เกือบตายอะแต่เราก็เหลือครึ่งหนึ่งที่เรา โคตรถึก เป็นไงตัวไม่โคตรโกงอะ นั่นแหละเหตุผลที่ดอยเซอร์เขาบอกให้แบนอะ เนี่ยถ้าให้แบนสภาพเนี้ยเด้งเลือดก็เลือดเลือดเด้งก็เด้งไวเฮีย ครบเครื่องสุดแล้วตัวเนี้ย เสียเดียวเคินแพ้กันเวท ใช่ที่เหลือดีหมดยกเว้นกันเวท โอ้โหน่าสงสาร อืม เนี่ย อืม อะไรอะไร อะไรน้องอะไรเป็นไรเป็นไรเป็นไร ชิบหายแล้วโอ้โหโคตรเจ็บตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้วโอ้โห ชิบหายแล้วสวยเพื่อน เออไอสัตว์ จัดการดิ โอ้โหเรียบร้อยไม่ทัน แม่งเอ้ยแพ้ไซโนโตเรียเล่นระยะทุกคน เอา โอเคมาสวยเพื่อน ตอนนี้คือเราชนะไปแล้วศูนย์หนึ่งหรือไม่ใช่ ชนะไปแล้วส่วนหนึ่ง แน่นอนฮะเปิดมาเราต้องเก็บ stack เก็บลุกเก็บไอตัวที่เราหมุนวนตัวเราอะเออ แค่นี้เราก็เก่งแล้วตัวเราอะ ไม่ต้องไปทำอะไรหรอก มาดิ โดดใส่เลยอ่ะเนี่ย อะไรน้องอะไรอะไร โอ้ชิบหายละโอ้โหตัวเฮียเนี่ยโคตรเกลียดเลย คือไซเนอร์มันตอดไกลไปเอาจริง ตัวเราชนะระยะประชิดส่วนใหญ่นะ ย้ำว่าส่วนใหญ่ แต่ถ้าส่วนน้อยอ่ะคือเราเสีย อ้าวแล้วปลาไหลมันมันจะดันเลนเราไง เราสนไหมก็ไม่ขนาดนั้นอ่ะ เรากันกลางดีกว่า
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เนี่ยเรามาขอเนี่ยเห็นไหมคือปลาไหลมาตีให้เราอ่ะคือมันรู้เว้ยว่าเราเก่งอะไรขนาดไหนอะไรเงี้ย เนี่ยเราก็เชื่อมไปแล้วก็เนี่ยแค่เนี้ย แค่เนี้ย เรียบร้อย คือตัวเรามันชนะปลาไหลแถมเกมนี้เกมนำด้วยเราก็ต้องเก่งเป็นพิเศษไง คือมาจ้า ก็ง่ายๆฮะเก็บสแต็กเชื่อมจิตและการติเท่านั้นล่ะจบ งั้นไม่ขนาดนั้นนะทุกคนเดี๋ยวมัน warp creep ได้จริงด้วย <laughs> เนี่ยผมเพิ่งรู้ว่ามัน warp warp creep ได้นะ คลิปไหนล่ะผมจำไม่ได้ละ ไม่ไม่โคตรแบบ <laughs> มันก็โกงอยู่นะนะ warp creep ได้ทุกคน คือตานี้ไม่ต้องออกตัดเลือดฮะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่น่ากลัวเช่นปลาลงปลาไหลอ่ะมันไม่น่ากลัวขนาดนั้นอ่ะ แต่เสียก็คือไอ้ไซโน่นั่นแหละไฮโน่ไฮโน่ คือตัวมันก็เล่นยากนะแต่แบบคือมันแรงอ่ะนู่นตัวมันแรงไฮโน่ ไม่ใช่หรอกคือมันแรงอ่ะ ตอนนั้นแหละ ไม่ได้ติดอะไรมากติดแค่มันแรงอ่ะมันมันโดนปลามันโดน ลิ้นพันลิ้นพัน คุณเล่นเทียวได้ปะอืมดีใจด้วยคอนเกรสเพื่อนคอนเกรส ไงจ๊ะเนี่ยเนี่ยเราตีแค่เนี้ย เนี่ยครึ่งหลอดอ่ะครึ่งหลอดที่เรา คือตัวเราเป็นต้องทำอะไรขนาดเห็นไหม คือปลาไหลไม่กล้ายุ่งเลยส่วนหนึ่งก็มาเพราะเราเกมนำนั่นแหละ เล่นไหมล่ะเนี่ยมันก็ได้แค่นี้ไฮโน่ โอ้ยังโดนอีกเหรอ มันแค่ต่อเราแค่นั้นแหละเนี่ยแค่เนี้ย เนี่ยข้อจำกัดมันเท่านั้นแหละ หืม ทำไรอ่ะโอ้โดน ใส่เราต้องออกกันไว้แล้วนะทุกคนไม่งั้นไม่ได้นะเนี่ย หืม เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ไม่ตัวเรามันต้องอะไรขนาดนี้ขนาดนั้นก็ได้ อืมโอ้โหเทลมันกูอันนั้นเลยวะ คือตอนนี้เราเราเน้นอันนั้นตรงนะ มาเลยเพื่อน เรียบร้อย อ๋อมาดิเรียบร้อยอุ้ยเมื่อกี้ถ้า ถ้าถ้าต่อนะผมว่าน่าจะได้เป็นไง เนี่ยความโกงมาจ้าก่อน ยิ่งเจอกับปลาไหลยิ่งแบบนั่นแหละ คือถ้าปลาไหลเกมนำหรือไม่ก็เกมเกม late game อ่ะมันก็น่าจะไหวนะเอาจริง เพราะว่าปัจจุบันปลาไหลไม่ปรับมามันโหดชิบหาย แต่ก็ช่างมันตอนนี้เห็นไหมทุกคนมาจ้าความโกงแม่ง คือเกมเนี้ยเพื่อนแทบไม่ลงมาเลยใช่เพื่อนแทบไม่ลงมาช่วยผมเลยซึ่งมันยืนเกมสบายอ่ะ แต่ผมยังไม่ได้เจอคนอื่นอะไรพวกฟอร์ลงฟอร์เรนไอ้ ดานไอ้โอเมนอะไรผมยังไม่เจอแต่เจอคิวกอนแล้วก็นั่นแหละนะ ก็ชิวๆอ่ะตัวแมนตัวแม่งชนะคิวกอนได้ซ้ำอ่ะ เป็นไงได้เหรียญเหรียญทุกคนนะแต่มันอยู่ในตำแหน่ง offlane อ่ะคิดเอา <laughs> เฮ้ย ไปแล้วโชคดี